ในยุคแรกๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงจำแนกธรรมสั่งสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้ตั้งอยู่ในศีลห้า นี่พระบรมศาสดา สง่างามนะ หน้าในเกลี้ยงทีเดียว ไม่พลุงพลังเลย ทั้งทรงแนะนำให้ผู้คนเลิกบูชาในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่น ให้เลิกบูชาไฟ ให้เลิกการฆ่าสัตว์บูชายัญเป็นต้น เดี๋ยวนี้ก็ยังมีการฆ่าสัตว์บูชายัญอยู่นะ ยักษ์ทั้งหลายที่เป็นพาลน่ะ ไม่ฉลาด มีความเห็นผิด ไม่เชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระองค์สอนไม่ตรงกับอัธยาศัยของตนที่ชอบฆ่า ชอบเบียดเบียน
อ๋อ
คือถ้าสอนว่าจงฆ่าจงเบียดเบียนเนี่ยยักษ์ชอบ
อ๋อ
แต่พระพุทธเจ้าท่านจะไม่สอนอย่างนี้ขืนสอนอย่างนั้นก็ ไปอบายหมดแล้วก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าด้วย
ครับ
เพราะว่า ท่านผู้หมดกิเลสแล้วผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งทั้งตลอดทั้งหลายเห็นวิบากกรรม ของผู้ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อีกทั้งยักษ์ยังเสียประโยชน์ที่ไม่ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสตั้งแต่ก่อน เพราะพระบรมศาสดาทรงสอนให้เลิกฆ่าสัตว์บูชายัญ ให้หันมาเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว เพราะนั้นก็จะไม่มีคนฆ่าสัตว์ไปบูชายัญไปเซ่นสรวง นี่ผลประโยชน์ขัดกันนี่แหละ ขัดยักษ์ ดังนั้นยักษ์ที่เป็นพาลเหล่านั้นจึงคอยตามรังควานทำร้ายภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ก็ไปขัดผลประโยชน์อย่างนี้ไปเที่ยวสอนชาวบ้าน ไม่ให้ฆ่าสัตว์บูชายัญเซ่นสรวง ก็เลยไปเบียดเบียนโดยทำให้เจ็บป่วยบ้างทำให้ถึงตายบ้างแต่ใครมีวิบากกรรมก็ตาย วิบากกรรมน้อยก็เจ็บป่วย แต่ก็ไม่อยากทำได้ทุกรูปหรอกนะ เรื่องทั้งหมดได้ ไปถึงท้าวเวสสวรรณโนมหาราช ซึ่งเป็นอธิบดีของยักษ์ทั้งหลาย หลังจากทรงบรรลุโสดาบันแล้ว ได้ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดนั้นด้วยดีทีเดียว ว่าบริวารยักษ์ของตนเป็นอย่างนั้น ในท่ามกลางที่ประชุม พระองค์ยังจัดให้มีการประชุมขึ้น ในอาตานาต นคร ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า ให้ ประพันธ์คาถาขึ้น เพื่อให้พุทธบริษัทสี่สวดสาธยาย เพื่อป้องกันทั้งยักษ์คนธรรพ์นาคและครุฑ ไม่ให้คิดเบียดเบียนทำร้าย ให้เกิดจิตเมตตา สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ ท้าวมหาราชทั้งสี่ ก็ประพันธ์คาถานั้นเสร็จ แล้วก็ได้ตั้งการป้องกันไว้ในทิศทั้งสี่โดยการทัพสี่เหล่าเหล่าละทิศ คือให้มองดูเลย ว่าใครสวดสาธยายแล้วยังมี บางอย่างพวกไป เบียดเบียนมนุษย์ภิกษุณีภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่แล้วก็ พวกนี้จะมีหน้าที่จัดการ ส่วนมหาราชทั้งสี่และเหล่าเสนาบดี เมื่อราตรีผ่านไปแล้ว มีรัศมีกายงดงาม ทำภูเขาคิชกูฏให้สว่างไสว ในยามราตรีเนี่ย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ได้นั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ฝ่ายยักษ์เหล่านั้นบางพวก ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็นั่ง บางพวกไม่ถวายบังคม เพียงกล่าวคำสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พอเป็นเครื่องระลึกถึงกัน แล้วก็นั่ง คล้ายๆประกาศนามขึ้นมาเฉย ประกาศพระองค์ชื่องั้นชื่อนี้ บางพวกแค่ประนมมือ ไหว้ไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วก็นั่ง ก็ประนมมือก็แล้วแต่ความเลื่อมใสไม่เท่ากัน บางพวกแค่ประกาศชื่อและโคตรถึงตนแล้วก็นั่ง บางพวกพอถึงก็นั่งนิ่งๆเฉยๆบ่งบอกถึงความไม่รู้จักไม่คุ้นเคย ไม่ศรัทธาเลื่อมใสแต่อย่างใดเลยเนี่ย ท้าวเวสสวรรณมหาราชครั้นประทับนั่งณที่สมควรแล้ว ก็ได้กล่าวทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยักษ์ชั้นสูงบางจำพวกก็เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้า บางจำพวกก็ไม่เลื่อมใส เหมือนมนุษย์นี่เห็นไหม เห็นพระ กราบก็มีไหว้ก็มีเฉยๆก็มี ยักษ์ชั้นกลางที่เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มี ที่ไม่เลื่อมใสก็มี ยักษ์ชั้นต่ำที่เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มี ที่ไม่เลื่อมใสก็มีคือมีทุกชนชั้นมีทั้งเลื่อมใสไม่เลื่อมใส แต่โดยมาก ยักษ์นั้นไม่ได้เลื่อมใสพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย
โดยมาก
เพราะอะไร เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรม สอนสัตว์โลกให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แต่โดยมากพวกยักษ์ไม่ได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ และไม่ได้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งน้ำเมาไอ้ที่เขาเอามาเส้นสวงกับ ไอ้ที่อยู่ในภพภูมินั่นเอง เมื่อเป็นดังนั้นพุทธบริษัทสี่จึงไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของยักษ์เหล่านั้น นี่ท้าวเวสสุวรรณโนท่านกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกชอบอยู่ในเสนาสนะราวไพร กลางป่าอันเป็นที่สงัด ปราศจากสิ่งอึกทึก ควรในการหลีกเร้นบำเพ็ญสมณธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ทรงเรียนอาตานาติยรักนี้ คือบทสวด วิปัสสิสะ เป็นบทสวดนอบน้อมและนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็คือพอประชุมหารือประพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยในสี่มหาราชแล้วก็มาถวาย บทสวดอันนั้น เพื่อให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้พุทธบริษัทสี่ ไปสวด แล้วยักษ์ทั้งหลายเนี่ยพอฟังแล้วก็ จะได้เกิดความเลื่อมใสในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง แล้วก็จะได้เกรงกลัว แล้วจะคุ้มครองรักษา แล้วก็จะไม่เบียดเบียน กับพุทธบริษัทสี่เหล่านั้น เอามาถวายเลยบทสวดนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณียภาพ คือรับโดยทรงนิ่งๆ ท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงทราบการทรงรับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ได้ทรงกล่าวพระสูตรสำหรับป้องกันยักษ์ มีคำเริ่มต้นว่าวิปัสสิสนมัตถุจักขุมันตัสสะเป็นต้น เมื่อตรัสพระสูตรจบแล้ว